ค่ะ สวัสดีค่ะ ผกาวัลย์ เหลืองเสงี่ยมนะคะ เป็นเกษตรกรปลูกกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วย1ต้น ถ้าเรามาผ่าตาก็จะได้ต้นใหม่ที่จะเกิดขึ้น 4-6 ต้นขึ้นไป จากแปลงหนึ่งสมมุติว่าเราปลูก 100 ต้น ถ้าเราใช้วิธีขุดหน่อเราก็ต้องขุดถึง 100 หน่อ แต่ถ้าเราใช้วิธีผ่าตา เราก็ขุดต้นแม่พันธุ์มา 1 ต้น เราก็จะได้ 4-6 ต้น ซึ่งเราก็จะขุดหน่อมาประมาณ 25 หน่อ ลดต้นทุน ลดแรงในการที่เราจะต้องไปขุดหน่อกล้วย อย่างกับต้นนี้นะคะก็จะได้ 1 2 3 ขนาด8 คูณ 10นะคะ เจาะรูมากางถุงออก ต้องจับมุมถุงให้ดีนะคะ อันนี้เป็นดินที่เขาผสมสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดินร่วน แล้วก็จะมีขุยมะพร้าว มูลสัตว์อาจจะเป็นขี้วัวค้างปี ดินสักครึ่งถุงนะคะ ของถุงชำเรา แล้วเราก็เอาตากล้วยที่เราผ่าไว้ เราจะเอาด้านที่เป็นแกนกลางคว่ำลง แล้วเราก็ใส่ไปอย่างนี้ แล้วก็เอาดินกลบด้านบนให้มิดตา เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็รดน้ำวันละครั้งก็พอนะคะ ส่วนมากก็จะรดเป็นตอนเย็น ต้นกล้วยที่ได้หน่อที่เราได้ขึ้นมาใหม่ก็จะมีความแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วเวลาที่เราไปปลูกนำไปขยายพันธุ์ อายุของการให้ผลผลิตก็จะเร็วกว่าหน่อขุดแล้วไปปลูกเลย แต่ถ้าเรานำหน่อมาผ่าตาเราก็จะเห็นได้เลยว่าหน่อแม่พันธุ์ที่เรานำมาผ่านั้นนะสมบูรณ์ดีไหม เราก็จะเลือกตรงนี้ได้ แต่ผ่าตาต้นทุนจะสูงกว่าแต่ให้ผลผลิตที่เร็วและลำต้นแข็งแรง ดูแลรักษาง่าย ช่วงนี้ก็เกษตรกรก็จะทราบกันดีว่าผลผลิตกล้วยนี่ราคาแพง หน่อกล้วยก็จะขยับขึ้นมา จากปกติตอนที่กล้วยถูกๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-30 บาท ตอนนี้หน่อขุดก็จะอยู่ที่ 30-40 บาท ทางสวนเราก็มีเกษตรกรท่านอื่นๆสั่ง แล้วก็คิดอยู่ในราคา 50 บาท สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0891596592 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ